เปรียบเทียบ สาม โทรศัพท์มือถืองบ แปดพัน บาท Infinix Note สามสิบ ห้า จี Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ iQOO แซด เจ็ด เอ็กซ์ ห้า จี สาม ตัวนี้ตัวไหนดีตัวไหนโดนวันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับใบเตยกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเตยจะพาทุกคนไปเปรียบเทียบ สาม โทรศัพท์มือถือที่ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ มีงบอยู่ แปดพัน บาทเนี่ยสามตัวนี้เป็น สาม ตัวที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย แล้วก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันด้วย แต่ว่า สาม ตัวนี้จะเหมาะสมกับเพื่อนๆไหม ตัวไหนจะคุ้มค่าที่สุดเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มการเปรียบเทียบกันนะคะ ขอบอกเพื่อนๆก่อนว่าเตยจะแบ่งนะคะ หัวข้อต่างๆที่นำมาเปรียบเทียบเป็นทั้งหมด หก ด้านด้วยกันโดยทั้ง หก ด้านนี้เพื่อนๆสามารถลงคะแนนในแต่ละด้านเนี่ยตามความพอใจของเพื่อนๆได้เลยนะคะ จากการเปรียบเทียบที่เตยได้นำมาเปรียบเทียบให้กับทุกคนวันนี้ และเดี๋ยวตอนสรุปนะคะ เตยจะมาสรุปให้ทุกคนฟังว่าในความคิดเห็นของเตยเนี่ยแต่ละรุ่นเตยให้ไว้กี่คะแนนกันบ้างในด้านไหนกันบ้างนั่นเองค่ะ และถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปรียบเทียบกันในส่วนของการดีไซน์กันก่อนเลยค่ะโดยในส่วนของการดีไซน์นะคะ เราขอมาเริ่มกันที่รุ่นของ Infinix Note สามสิบ ห้า จี กันก่อนเลยค่ะรุ่นนี้นะคะ การดีไซน์ของเขาจะใช้ตัวขอบและฝาหลังเป็นแบบแบน มาพร้อมกันกับตัวโมดูลกล้องที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นะคะ วางอยู่ด้านบน ตัวนี้เนี่ยอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของสีสันที่มีให้เราได้เลือกใช้กันอย่างหลากหลาย โดยจะมีให้เลือกใช้งานกันทั้งหมด สาม สีด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของสีฟ้า สีดำ หรือว่าสีทอง สามารถเลือกได้ตามความชอบของแต่ละคนเลยส่วนการวางกล้องหน้าของรุ่นนี้นะคะ ใช้การวางกล้องหน้าไว้เป็นแบบเจาะรูหรือว่าพันโฮนั่นเอง ส่วนในด้านของขนาดและน้ำหนักนะคะ ก็ถือว่า Infinix Note สามสิบ ห้า จี เนี่ยทำมาได้ตรงกับตามมาตรฐานนะคะ ไม่ได้ดูหนักจนเกินไป แล้วก็ยังสามารถใช้งานได้อย่างถนัดอยู่ค่ะ ถัดมากับตัวของ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะใช้ตัวขอบเป็นแบบขอบมนทำให้รับกับการจับถือได้ดีนะคะ โดยที่ตัวนี้เขาจะมีการวางกล้องเป็นแบบฝังอยู่บนฝาหลังให้ความรู้สึกที่มินิมอลมากๆ พร้อมกันกับตัวฝาหลังของเขาเป็นแบบมันเงาค่ะ ทำให้ดูสวยงามน่าใช้งานสุดๆเลยโดยที่ขนาดและน้ำหนักของรุ่นนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นขนาดนะคะ ที่มีความบางที่สุดในบรรดาทั้ง สาม รุ่น แล้วก็ยังมีน้ำหนักที่เบาที่สุดในบรรดาทั้ง สาม รุ่นที่นำมาให้ทุกคนได้ดูกันวันนี้ด้วย ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยก็เป็นรุ่นเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ใช้การวางกล้องหน้าเป็นแบบรูปทรงหยดน้ำค่ะ โดยตัวของ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ ตัวนี้นะคะ จะมีสีให้เราได้เลือกใช้งานด้วยกันทั้งหมด สอง สี นั่นก็คือสีดำและสีเงินนั่นเองค่ะ และตัวสุดท้ายกับ iQOO แซด เจ็ด เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกันกับตัวของขอบที่เป็นแบบขอบแบน แต่ว่าตัวฝาหลังเนี่ยมีความโค้งรับกับการจับถือได้อย่างดีค่ะ มีโมดูลกล้องที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ อยู่บนฝาหลัง พร้อมกันกับตัวเลนส์ที่เป็นวงแหวนคู่ด้วย ทำให้การดีไซน์ของเขาเนี่ยดูมีมิติน่าใช้งานไม่แพ้กันกับรุ่นอื่นๆเลยในด้านของขนาดและน้ำหนักนะคะ มีขนาดและน้ำหนักที่ใกล้เคียงกันกับตัวของ Infinix Note สามสิบ ห้า จี ทำให้ตัวนี้นะคะในเรื่องของการดีไซน์มีความใกล้เคียงกันกับตัวของ Infinix Note สามสิบ ห้าจี มากๆ มี สอง สีให้เราได้เลือกใช้งานกันคือสีฟ้าและสีเทาค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าของรุ่นนี้ใช้การวางกล้องหน้าแบบ punch hole หรือว่าเจาะรูเหมือนกันกับ Infinix Note สามสิบ ห้าจี เช่นเดียวกัน สิ่งที่ในเรื่องของการดีไซน์ทั้ง สาม รุ่นมีเหมือนกันเลยก็คือในด้านของการสแกนนิ้วมือที่สามารถสแกนนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องหรือว่าที่ปุ่ม power ได้เหมือนกันทั้ง สาม รุ่นเลยค่ะ และอีกหนึ่งอย่างคือมาพร้อมกันกับช่องหูฟัง สามจุดห้า มิล ให้เราได้ใช้งานกันนะคะ ครบทั้ง สาม รุ่นด้วยอีกเช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้าจอและการแสดงผลกันบ้างค่ะ ในส่วนของ Infinix Note สามสิบ ห้าจี และ iQOO แซด เจ็ด เอ็กซ์ ห้าจี สอง รุ่นนี้นะคะให้สเปคหน้าจอที่ใกล้เคียงกันมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าจอที่ได้หน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ที่ให้ความละเอียดสูงถึงระดับ Full เอช ดี Plus และยังรองรับการใช้งานอัตรา refresh rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ตรงนี้นะคะเรียกได้ว่าเหมือนกันอย่างกับแกะเลย ด้วยความที่ทั้งสองรุ่นนี้นะคะเป็นโทรศัพท์มือถือสาย gaming ที่ทำมานะคะเพื่อตอบโจทย์การใช้งานหน้าจอสำหรับ gaming โดยเฉพาะ ในด้านของการใช้งานหน้าจอเนี่ยก็เลยให้ในด้านของความลื่นไหล แล้วก็ให้ในเรื่องของสีสันและความคมชัดมาสูงนั่นเองค่ะแต่สิ่งที่แตกต่างกันของทั้งสองรุ่นนี้นะคะก็คือในเรื่องของขนาดความกว้างของหน้าจอ ส่วนสิ่งที่แตกต่างกันของสองรุ่นนี้ก็จะเป็นในส่วนของขนาดความกว้างของหน้าจอ โดย Infinix Note สามสิบ ห้าจี เนี่ยเขาจะให้ขนาดความกว้างมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ในขณะที่ตัวของ iQOO แซด เจ็ด เอ็กซ์ นะคะให้ขนาดความกว้างมาอยู่ที่ หกจุดหกสี่ นิ้วค่ะส่วนตัว Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาได้หน้าจอที่เป็นหน้าจอ Super AMOLED ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ที่ให้ตัวของหน้าจอที่ความละเอียดสูงถึงระดับ Full เอช ดี Plus มาพร้อมกันกับอัตรา refresh rate ที่สูงถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ด้วยค่ะ โดยที่ตัวนี้มีอีกหนึ่งความพิเศษคือให้ความสว่างสูงสุดของหน้าจอมาสูงถึง หนึ่งพัน นิต ซึ่งเรียกได้ว่าสูงกว่ารุ่นอื่นๆที่กล่าวมาข้างต้นก่อนหน้านี้นะ ทำให้ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นที่ขนาดหน้าจอเล็กที่สุด แต่ก็ถือว่าเป็นเล็กพริกขี้หนูนะคะ รองรับการใช้งานในด้านของการ entertainment ดูหนังฟังเพลงได้อย่างดีเลย เพราะว่าให้ในเรื่องของความคมชัดที่สูง แล้วก็ยังให้หน้าจอที่มีสีสันที่สดใส พร้อมกันกับรุ่นนี้นะคะ ได้หน้าจอที่เป็น Super AMOLED เนี่ยก็จะได้ตัวเครื่องที่มีน้ำหนักเบาที่สุดด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในด้านของการให้คะแนนในส่วนของหน้าจอเนี่ยเตยขอแนะนำเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าอยากได้หน้าจอที่รองรับการใช้งานอัตรา refresh rate สูง เพื่อการที่เราจะได้เล่นเกมนะคะ ที่มีคุณภาพในด้านของหน้าจอที่ดีมากยิ่งขึ้น แนะนำเป็น สอง รุ่นแรกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Infinix Note สามสิบ ห้าจี หรือว่าตัวของ iQOO แซด เจ็ด เอ็กซ์ ห้าจี ตัวนี้ตอบโจทย์ในด้านของการเล่นเกม และการใช้งานการ Entertainment ในมุมของการเล่นเกมได้ดีมากยิ่งกว่าแต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ เน้นการใช้งานทั่วไปไม่ได้เน้นการใช้งานการเล่นเกมที่มากนักนะคะ ชอบในการใช้งานในด้านของการดู Entertainment ต่างๆ ดูหนังฟังเพลงมากกว่า รวมทั้งเนี่ยใช้งานโทรศัพท์มือถือในที่กลางแจ้งบ่อยกว่า แนะนำว่าตัวของ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะตอบโจทย์กับเพื่อนๆในด้านนี้มากกว่าค่ะ ถัดมานะคะในส่วนที่ สาม นั่นก็คือชิปเซตนั่นเองค่ะ หลายๆ คนน่าจะให้ความสนใจกับในด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ โดยทั้ง สาม รุ่นที่นำมาเปรียบเทียบกันวันนี้เนี่ยให้ชิปเซตคนละรุ่นกันมาหมดทุกตัวเลยค่ะ เริ่มกันที่ Infinix Note สามสิบ ห้าจี กันก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยได้ชิปเซตเป็นตัวของ MediaTek Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ มาพร้อมกันกับขนาดความจุ แรม แปด กิก รอมมีให้เลือก สอง ขนาดค่ะ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิก ซึ่งสามารถเลือกซื้อได้ตามความชอบแล้วก็การใช้งานของแต่ละคนได้เลยนะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ในด้านของการใช้งานในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ย รุ่นนี้มาพร้อมกันกับฟีเจอร์ Extended RAM ด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มขนาด แรม ได้สูงสุดอีกถึง แปด กิกด้วยกันค่ะ ทำให้ตัวนี้ตอบโจทย์สายเล่นเกมนะคะ ได้อย่างดี หรือใครใช้งานการสลับแอปบ่อยๆ ตัวนี้ก็สามารถสลับแอปได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยและสำหรับสายเล่นเกมตัวนี้มาพร้อมกันกับลำโพงคู่ที่เป็นลำโพงคู่จาก เจ บี แอล รองรับระบบ Hi-Res ได้เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมของเพื่อนๆได้อย่างดี และยังรองรับการใช้งาน Wi-Fi ห้า อีกด้วย ส่วนตัวถัดมานะคะ ขอพูดถึง iQOO แซด เจ็ด เอ็กซ์ ห้า จี ละกันค่ะ ตัวนี้ได้ชิปเซตเป็น Snapdragon หกเก้าห้า ห้า จี ที่มาพร้อมกันกับขนาดความจุ แรม แปด กิก รอมมี สอง ขนาดให้เลือกใช้งานก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิก นะคะ โดยที่สามารถเลือกซื้อได้ตามความชอบแล้วก็การใช้งานของเพื่อนๆได้อีกเช่นเดียวกัน ตัวนี้เนี่ยก็ได้ชิปเซตนะคะสำหรับสายเล่นเกมเล่นเกมได้อย่างหลากหลายอย่าง Snapdragon ไปนะคะ แต่ว่าความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือเขามาพร้อมกันนะคะกับในส่วนของ Extended RAM ที่ช่วยขยาย แรม ได้เพิ่มเติมอีก แปด กิก เหมือนกับตัวของ Infinix เลย แต่ว่าใส่ระบบระบายความร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของลำโพงคู่ สุดท้ายเลยใส่ระบบการสั่นแบบพิเศษนะคะ เข้ามาช่วยเหลือในการที่ทำให้คนที่เป็นสายคอเกมเนี่ยได้เล่นเกมแล้วก็มีในส่วนของการสั่นที่เพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้รองรับการใช้งาน Wi-Fi ห้า และ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ทั้งตัวของ Infinix Note สามสิบ ห้า จี และตัวของ iQOO แซด เจ็ด เอ็กซ์ ห้า จี เนี่ย สองรุ่นนี้รองรับการใช้งาน ห้า จี สอง Nano SIM เหมือนกันทั้งสองรุ่นค่ะ ส่วนตัว Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ จะเป็นเพียงแค่รุ่นเดียวเท่านั้นนะคะ ที่รองรับการใช้งานเพียงแค่ สี่ จี เท่านั้น โดยมาพร้อมกันกับชิปเซตที่เป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า มาพร้อมกันกับขนาดความจุเพียงแค่ขนาดเดียวคือขนาด แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ให้เราได้ใช้งานกันค่ะ ในด้านของประสิทธิภาพในการใช้งานนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยการใช้งานทั่วไปถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะ ส่วนในด้านของการเล่นเกมเนี่ยก็เล่นเกมอยู่ได้ในระดับทั่วไปค่ะ และถ้าหากว่าเรานะคะนำตัวชิปทั้งหมดเนี่ยมาเรียงกันนะคะ จากตัวที่มีความเร็วและความแรงมากที่สุดไปตัวที่น้อยที่สุดเนี่ยก็จะได้เป็นตัวของ MediaTek Dimensity หก ศูนย์แปดศูนย์ จากตัวของ Infinix Note สามสิบ ห้า จี ค่ะ รองลงมานะคะเป็นตัวของ Snapdragon หกเก้าห้า ห้า จี จาก iQOO แซด เจ็ด เอ็กซ์ ห้า จี และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นตัวของ MediaTek Helio จี เก้าเก้า จากตัวของ Samsung Galaxy เอ สองสี่ นั่นเองค่ะ ทั้ง สาม รุ่นนี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนเป็นสายเล่นเกมจ๋าๆ ต้องการเครื่องที่เร็วแรงตอบโจทย์การเล่นเกมแบบสุดๆ แนะนำเป็นตัวของ Infinix Note สามสิบ ห้า จี ไปเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้ในเรื่องของชิปเซ็ตตอบโจทย์การใช้งานสายเล่นเกมแบบสุดๆ ในเรื่องของความร้อนเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีด้วยนะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะไม่ได้ใช้งานในด้านของการเล่นเกมเป็นหลักอยู่แล้ว แล้วพื้นฐานนะคะใช้งานโทรศัพท์มือถือเนี่ยเปิดเพียงแค่สัญญาณ สี่จี เท่านั้น แล้วก็ไม่อยากนะคะจะมานั่งกังวลกับการเผลอเปิด ห้าจี แล้วก็จะเสียอินเทอร์เน็ตภายในเบอร์ของเราไปนะคะ แนะนำว่าตัวของ Samsung Galaxy เอ สองสี่ เนี่ยการใช้งานโดยทั่วไปและการ Entertainment ต่างๆเนี่ยถือว่าใช้งานทั่วไปได้อย่างดี แล้วก็ตอบโจทย์กับเพื่อนๆมากๆแล้วค่ะ ถัดมานะคะกับตัวกล้องกันบ้างค่ะ ในเรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะถูกใจกันเป็นพิเศษเลยนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่า สาม รุ่นนี้เนี่ยก็ให้มาแตกต่างกันไม่เหมือนกันสักรุ่นอีกเช่นเดียวกันค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวของ Infinix Note สามสิบ กันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล Depth Camera ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และ เอ ไอ Lens อีก หนึ่ง ตัวนะคะ มาพร้อมกันกับกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลค่ะ ถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สอง เค สามสิบ เฟรมเลย สามารถถ่ายภาพออกมาได้คมชัดทุกช่วงเวลานะคะ ทุกรูปแบบการถ่ายแล้วก็ยังมีโหมดในการถ่ายวิดีโอที่ถ่ายกล้องหน้าและกล้องหลังได้พร้อมกันด้วย รุ่นนี้ถือว่าทำในเรื่องของกล้องออกมาได้ดีและน่าสนใจค่ะ ส่วนตัวถัดมานะคะ ก็ยังคงให้กล้องหลังมา สาม ตัวเหมือนกัน นั่นก็คือ Samsung Galaxy เอ สองสี่ ตัวกล้องหลักของรุ่นนี้ให้ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอนะคะ ได้ความละเอียดและความคมชัดสูงสุดอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม แต่ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับระบบกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ในตัวด้วย ซึ่งเหมาะกับสายวิดีโอที่อยากได้ความนิ่งและความ smooth ของวิดีโอมากยิ่งขึ้น ใครที่อยากได้กล้องที่สามารถถ่ายมุมกว้างได้ แล้วก็สามารถถ่ายแบบเก็บรายละเอียดเล็กๆต่างๆได้เนี่ย รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ที่สุดค่ะ และสุดท้ายนะคะ กับตัวของ iQOO แซด เจ็ด เอ็กซ์ ห้า จี รุ่นนี้เนี่ยจะต่างจากรุ่นอื่นเพราะว่าให้กล้องหลังมาเป็นกล้องหลังคู่ ความละเอียดของกล้องหลักให้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลค่ะ มีการสั่นแบบ อี ไอ เอส มาให้เรานะคะ สามารถใช้งานในการถ่ายวิดีโอได้ ความละเอียดสูงสุดของวิดีโอที่ถ่ายได้จะอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม ถ่ายรูปเนี่ยก็สามารถถ่ายออกมาได้คมชัดนะคะ ทั้งกลางวันและกลางคืน หรือจะถ่ายในโหมด Portrait เนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ่ายออกมาได้ดีค่ะ ซึ่งในส่วนของกล้องและการถ่ายภาพนี้นะคะ เตยขอแอบใส่ความคิดเห็นส่วนตัวของเตยลงไปนิดหน่อยละกันนะคะสำหรับเตยเนี่ยเตยมองว่าตัวของ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ในด้านของการถ่ายภาพที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการถ่ายภาพนะคะที่เป็นการถ่ายภาพทั่วไปได้อย่างคมชัด หรือว่าจะเป็นในด้านของการใส่กล้อง ultra wide มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆทำให้เราสามารถถ่ายภาพในมุมกว้างนะคะ ได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญในด้านของการถ่ายวิดีโอ รุ่นนี้ใส่ โอ ไอ เอส กันสั่นมาให้เราได้ใช้งานกันด้วยทำให้การถ่ายวิดีโอของเราเนี่ยมีความนิ่งแล้วก็ smooth มากยิ่งขึ้น เหมาะกับการใช้งานในด้านของการถ่ายภาพและวิดีโอแบบสุดๆเลย และรองลงมานะคะสำหรับเตยเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Infinix Note สามสิบ ห้าจี ค่ะ ที่รุ่นนี้นะคะโดดเด่นในด้านของกล้องหลักของเขาที่ให้ความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ทำให้เราสามารถถ่ายภาพได้อย่างคมชัดเลยนั่นเองนะคะ และสุดท้ายนะคะกับตัวของ iQOO แซด เจ็ด เอ็กซ์ ค่ะ ที่ตัวนี้เนี่ยถือว่าในด้านของการถ่ายภาพเนี่ยไม่ได้เน้นมากนัก แต่ก็ยังรองรับการใช้งานการถ่ายภาพแบบทั่วไปได้อย่างครอบคลุมและก็ครบครันอยู่ค่ะ ถัดมานะคะกับในเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ แบตเตอรี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าแต่ละรุ่นนะคะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะคะ น่าใช้งานไม่แพ้กันเลย ในส่วนของตัวแรกนะคะที่เตยมองว่าน่าสนใจที่สุดก็คือ iQOO แซด เจ็ด เอ็กซ์ ค่ะ ตัวนี้นะคะที่โดดเด่นก็คือให้ปริมาณแบตเตอรี่มาเยอะจุใจที่สุดเลยนั่นก็คือ หกพัน มิลลิแอมป์แถมการชาร์จไวนะคะรองรับการชาร์จไวได้สูงที่สุดในบรรดาทั้ง สาม รุ่นเลย รองรับการชาร์จไวได้สูงอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับการชาร์จไวนะคะ โดยที่สามารถชาร์จแบตได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ซึ่งก็ถือว่ารองรับการชาร์จไวที่ไวมากๆเลยนะ ถัดมานะคะกับอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจไม่แพ้กันกับ Infinix Note สามสิบ ห้าจี ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาให้ปริมาณแบตเตอรี่มามาตรฐานเลยก็คือ ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่ว่าในด้านของการรองรับการชาร์จไวตัวนี้รองรับการชาร์จไวได้ สี่สิบห้า วัตต์ค่ะ การชาร์จแบตของรุ่นนี้นะคะเขารองรับการชาร์จนะคะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ นาที ซึ่งก็ถือว่าในด้านของการชาร์จเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ แต่จุดเด่นของด้านการชาร์จ Infinix Note สามสิบ เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การชาร์จไวเขานะคะรองรับการชาร์จที่เป็น reverse charge ได้ด้วย ทำให้ตัวนี้เนี่ยสายเล่นเกมสามารถเสียบไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วยโดยที่เครื่องเนี่ยไม่ร้อนนะคะ หรือว่าลดความร้อนจากการชาร์จแบตไปพร้อมกับการเล่นเกมไปได้นั่นเองนะสำหรับรุ่นนี้ก็ถือว่าเหมาะสมกับสายเล่นเกมมากๆค่ะ และสุดท้ายนะคะกับ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาให้แบตเตอรี่มามาตรฐานที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็รองรับการชาร์จไวเนี่ยได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ซึ่งในมุมมองความคิดเห็นของเตยนะในด้านของแบตเตอรี่เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เน้นการชาร์จไวแบบชาร์จไวสุดๆเลยนะ ตัวของ iQOO แซด เจ็ด เอ็กซ์ นะคะ ตอบโจทย์กับเพื่อนๆได้ดีที่สุดค่ะ แต่ถ้าหากว่าเน้นในด้านของการเล่นเกมด้วยนะ แล้วก็การชาร์จไปเล่นไป ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือเล่นโซเชียลเนี่ย Infinix Note สามสิบ ห้าจี ตัวนี้ตอบโจทย์ได้มากกว่า ด้วยการที่เขารองรับ Reverse Charge ได้นะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นจุดชูโรงแล้วก็จุดเด่นของรุ่นนี้อีกด้วย แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนไม่ได้ซีเรียสในด้านของการใช้งานนะคะ การชาร์จไวอยู่แล้วเนี่ย ตัวของ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ ก็ถือว่าทำมาได้เพียงพอต่อการใช้งานแล้วค่ะ ในด้านของการใช้งานตลอดทั้งวันเนี่ยทั้ง สาม รุ่นส่วนตัวเตยมองว่าใช้งานได้พอๆกันนะ ใช้งานได้เต็มวันเนี่ยได้เหมือนกันทั้ง สาม รุ่นค่ะ และสุดท้ายนะคะ ประเด็นที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือในเรื่องของราคานั่นเองค่ะ ในส่วนของราคานะคะ เริ่มจาก Infinix Note สามสิบ ห้า จี กันก่อน ตัวขนาดความจุ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มาในราคา หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทค่ะ และขนาดความจุ แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มาในราคา หกพันหกร้อยสี่สิบเก้า บาท Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ ขนาดความจุ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มาในราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ และสุดท้ายกับ iQOO แซด เจ็ด เอ็กซ์ ห้า จี ตัวนี้ขนาดความจุ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มาในราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และขนาดความจุ แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มาในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเปรียบเทียบ สาม มือถือทั้งหมด หก ด้านที่ผ่านมาเพื่อนๆให้คะแนนแต่ละรุ่นเนี่ยกี่คะแนนกันบ้างก็อย่าลืมมาแชร์กันไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ ส่วนตัวเตยนะคะ เตยจะให้ในส่วนของ Infinix Note สามสิบ ห้า จี ไว้ทั้งหมด สี่ คะแนน เต็ม หก คะแนนค่ะ ด้านที่เขาได้คะแนนไปนะคะ ก็คือในด้านของการดีไซน์ ที่มีสีสันให้เราได้เลือกใช้กันอย่างหลากหลายมากที่สุด ตัวชิปเซตที่เป็นชิปเซตที่เร็วและแรงมากที่สุดนะคะ รวมทั้งครอบคลุมการใช้งานอย่างหลากหลายมากที่สุดด้วยในด้านของชิปเซตถัดมานะคะก็เป็นในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ตัวนี้รองรับการใช้งานแบตเตอรี่ที่ชาร์จแบบ reverse charge ได้ ในขณะที่รุ่นอื่นๆเนี่ยยังไม่สามารถทำได้นะคะ และสุดท้ายก็คือในเรื่องของราคาที่ราคาของเขาเนี่ยจับต้องได้ง่ายที่สุด ถึงแม้ว่าจะเป็นขนาดความจุนะคะ แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยราคาของเขาก็ถูกที่สุดในบรรดาทั้ง สาม ตัวที่เอามาให้ดูในวันนี้เลยค่ะ ถัดมากับ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้เตยให้คะแนนไว้ที่ สาม คะแนนใน หก คะแนนค่ะ โดยเริ่มจากในส่วนแรกที่ได้คะแนนไปก็คือในเรื่องของการดีไซน์นะคะ การดีไซน์ของรุ่นนี้เนี่ยทำดีไซน์ออกมาได้น่าใช้งานและที่สำคัญมีน้ำหนักที่เบาที่สุด พกพาได้สะดวกที่สุดนั่นเองค่ะ ส่วนถัดมาคือในเรื่องของหน้าจอเลยที่ตัวนี้เนี่ยได้หน้าจอที่มีสีสันที่สดใสที่สุด หน้าจอคมชัดที่สุดนะคะ แล้วก็รองรับการ entertainment ต่างๆ ได้ดีที่สุดเลยสำหรับหน้าจอรุ่นนี้ สุดท้ายเลยข้อที่ สาม ก็คือในด้านของการถ่ายภาพและวิดีโอค่ะ ที่รุ่นนี้เนี่ยรองรับการถ่ายภาพและวิดีโอที่มีความคมชัดสูง รวมทั้งนะคะวิดีโอของเขาเนี่ยให้ความ smooth ที่สุดในบรรดาทั้ง สาม รุ่นด้วย และสุดท้ายนะคะกับ iQOO แซด เจ็ด เอ็กซ์ ห้า จี ตัวนี้เนี่ยเตยให้คะแนนไว้ที่ สาม คะแนนใน หก คะแนนเหมือนกันนะคะ โดยที่ได้ในเรื่องของการดีไซน์ที่ใช้ฝาหลังเป็นแบบขอบฝาหลังโค้งมนรับกับการจับถือได้อย่างดี การวางกล้องหน้าใช้การวางกล้องหน้าแบบเจาะรูด้วย ส่วนตัวหน้าจอรองรับหน้าจอนะคะที่ให้อัตรา refresh rate ที่สูง เหมาะกับการใช้งานในด้านของการ entertainment แล้วก็การเล่นเกมได้อย่างดีค่ะ และสุดท้ายเลยก็คือแบตเตอรี่ของรุ่นนี้ที่ให้มาจุกสุดๆ หกพัน มิลลิแอมป์แถมยังรองรับการชาร์จไวได้สูงที่สุดในบรรดาทั้ง สาม รุ่นนี้ด้วย ซึ่งจากคะแนนทั้งหมดนะคะที่เตยรวบรวมมาข้างต้นเนี่ยถ้าหากว่าสรุปเป็นความคิดเห็นของเตยเท่านั้นนะเตยมองว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายเล่นเกมแบบเล่นเกมจ๋าๆเลยต้องการเครื่องที่มีความเร็วความแรงตอบโจทย์ในด้านของการเล่นเกมนะคะอย่างดีแล้วก็หลากหลายเนี่ยแนะนำว่า Infinix Note สามสิบ ห้า จี ค่ะตอบโจทย์กันแบบสุดๆไปเลยแต่ถ้าหากว่าอยากเน้นในด้านของการเล่นเกมแต่ว่าไม่ได้เล่นเกมที่สเปคสูงมากนักนะคะแต่ว่าต้องการตัวเครื่องเนี่ยที่มีการที่ใช้งานในด้านของแบตเตอรี่ที่ชาร์จไวมากๆแล้วก็ต้องการแบตแบบอึดสุดๆเนี่ยแนะนำว่า iQOO แซด เจ็ด นะคะตัวนี้ตอบโจทย์แบบที่สุดเลยแต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนไม่ได้เน้นเล่นเกมอยู่แล้วนะคะงบ แปดพัน บาทเนี่ยต้องการโทรศัพท์มือถือที่ใช้งานทั่วไปได้อย่างดีตอบโจทย์ในด้านของการ entertainment สายดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ นะคะตัวนี้ตอบโจทย์กับเพื่อนๆกันแบบสุดๆไปเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆถ้าหากว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะคะว่าตัวไหนเนี่ยตอบโจทย์ของตัวเองในด้านไหนกันบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเตยกันเอาไว้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเตยและทีมงานด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย